ครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวอั๋น วิถีไทบ้านครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะป่าครับ เพราะว่าเขาเจ้าว่าเห็ดโคนออกครับ มาเลาะเบิ่งก่อน สิออกบ่ทางพี้ เดี๋ยวมันออก ออกหลายๆ เลยครับ เห็ดปวกครับ ทางไทเลยเขาเจ้าเอิ้นว่าเห็ดโคนน้ำลวดครับ ก่อนข้าวสากนี่มันออกหลายครับ แต่ละปี เดี๋ยวบ่าวอั๋นพาไปครับ ไปกันเลย นี่นะครับ ฮอยเขาเจ้ามาหาหน่อไม้ครับ ย่างพามาเลยครับ ออกบ่เนาะ เห็ดปวกเลยเนาะ ได้พอแกงบ่เนาะ ได้แกงย้อนบ่เนาะ ได้หยังก็เอาครับ มาเลาะป่า ทางก็เข้าป่าครับ มอไซค์เข้าบ่ได้ครับ มีแต่รถอีแตน รถอีแต๊ก รถไถนาเฮานี่แหละครับ ย่างซอกหานำป่าหน่อไม้แหละครับ ป่าฮวก ป่าตีนภูนี่มันออกหลายตัวครับ ป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ มื้อนี้บ่ได้เอาหมามานำ ย่างไปก็ต้องฟังรหัส ฟังเสียงป่าไปนำครับ อันตรายครับ มาผู้เดียว มันออกครับ เดิ่นจังซี่นี่แม่นเบิดเลยนี่ครับ เห็ดโคนน้ำลวดครับ ออกไปเลย ออกยาว เห็นหมู่เดียวนี่ออกยายกันจนว่าเต็มป่าพุ้นแล้วครับ แต่มื้อนี้บ่าวอั๋นเสียดายขนาดเลย เสียดายเอาหมามานำครับ มื้อนี้บ่ได้หาหน่อไม้ เฮ็ดเวียกแล้วก็เลยมาหาเบิ่งเห็ดปวกเห็ดโคนก่อนนะสะดอก เขาเจ้าว่ามันออกครับ มันสีเอาๆ นี่มันเลย เดี๋ยวมันจะลอยออก ย่างหาไปเรื่อยๆ ครับ เป็นจีดอกจุ่มๆ บ่ค่อยเห็นมันเลยครับ ป่าจังซี่ ต้องย่างข้ามห้วยเด้อครับ ฟังเสียงนั่นเสียงนี้ครับ ฟังเสียงป่าเนี่ย ย่างข้ามห้วยมาเลยครับ นี่ฮอยเขาเจ้าขุดอึ่งนี่พี่น้อง แหลกเอ้เล่เลย เขาเจ้าขุดอึ่งครับ ลงไปทางล่างใต้มันเป็นสายห้วยลงไปพุ้นละครับ ฮ้อนหลาย เอ้า พอได้เห็นเห็ดจากหมู่อยู่ เห็ดปวกก็ได้ มันเขาเจ้าขุดอึ่ง ขุดเติบบ่ละ ทางเขตทางพี้มันสิออกสมมุติว่าเห็ดปวกนี่ก็ได้ เบิ่งกันครับ ไปเบิ่งไปลุ้นกันครับ ป่าไม้ครับ มาก็ต้องสังเกตป่า ฟังเสียงป่าพร้อมครับ อันตรายครับ มาแต่โดนแล้วครับ ย่างมาแต่โดนแล้ว ตอนนี้เห็ดจักดอกอยู่ เห็ดก็ได้ โอ้ ต้นบักโกครับพี่น้อง โกครับ ต้นบักโกครับ ที่มีสัตว์กินครับนี่ มันกินเนาะนี่ กระรอกมันเห็นวะ มีหมูป่า มีกระรอกกระแตหลายกันนะครับ ไก่ป่าก็หลายครับ แต่ก็ต้นบักโกครับ ฮอยกินโลนเต็มดินอยู่ครับ พี่น้องว่าฮอยหยังกินนี่พี่น้อง บ่าวอั๋นว่าเห็นนี่ครับ เห็นกินเนี่ย ฟังเสียงพี่น้อง เสียงหยังฮ้อง ฮ้องทางพู้น เสียงฮ้องครับ เสียงลิงฮ้องครับ สงสัยลิงมันลงมากินบักข่อครับ แต่บักโกตัวนี้มันมีต้นไม้ตายพาดด้วย หมากดกอยู่ครับ แต่ว่าอั๋นบ่กล้ามาหายามมื้อคืนหรอกครับ เพราะว่าย้านช้างครับ มายามมื้อเว็นก็เสียวๆ อยู่ โอ้ ฮอยกินหลายอีหลีพี่น้อง เบิ่งเอาครับ ฮอยเห็นกิน ฮอยกระรอกกัดลงมา ฮอยเห็นก็มีครับ ฮอดบวกน้ำแล้วครับ ฮอด เซาล้างหน้าล้างตา สำรวจเบิ่งจักหน่อยก่อน มีฮอยหยังผ่านบ่ มันจะเป็นป่าดงดิบไปเลยครับพี่น้อง เราต้องมากับฟังเสียงรหัสป่านำครับ บ่ซั้นนี่อันตรายครับ เทิงภูนะครับ ขึ้นไปเทิงภูอีกครับ สั้นเลยครับ ขึ้นไปหั่นครับ ขึ้นไปเทิงๆ พุ้น เดี๋ยวบ่าวอั๋นสิพาขึ้นไปครับ ไปหาเบิ่งเห็ด อันนี้เซามีแฮงจักหน่อยก่อนครับ เซามีแฮงจักหน่อยก่อน ล้างหน้าล้างตาก่อน ฮ้อนหลาย ได้มาแล้วครับ น้ำกิน น้ำแล้วก่อน กินได้ครับ น้ำใสครับ น้ำมาแต่ภูนี่ ยุงก็หลายครับพี่น้อง ยุงป่าหลายเลย เฮาก็ไปต่อครับ หาเบิ่งเห็ดครับ น้ำไหลมาแต่ภูครับ ธรรมชาติ นี่เป็นมอสเป็นเฟิร์นครับ บ่าวอั๋นละว่ามันงามครับ วันนี้เฮาก็สิขึ้นไปนำลำห้วยนี่ครับ ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปเทิงภูเลยครับ ย่างไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ หาเลาะเบิ่งหม่องใดมันเคยออกครับ พ้อแหน่แม่ อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ย่างมานำเลาะสายห้วยไปเลยครับ ขึ้นเทิงภูละ ห้วยนี่เขาเอิ้นว่า เขาเจ้า ผู้เฒ่าเขาเจ้าพาเอิ้นเนาะ เจ้าเอิ้นร่องกกจานครับ มีป่าไผ่ป่าซางปกคลุมอยู่ครับ แต่ว่าก็ไปเสียงดังบ่ได้เด้ครับ ไปค่อยๆ ย่างฟังเสียงป่าไปนำครับ ย่างไปเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวอั๋นพาไป พ้อให้จักหมู่ใหญ่เด้อ เห็ดปวกเนี่ย โคนน้ำลวด นี่นะครับ เทิงภูบ่าวอั๋นก็จนเซาหอบๆ หม่องนี้บริเวณนี้ตะกี้ทุกปีมันเคยออกหลายเด้ครับนี่ครับ ยามมันออก แสดงว่าปีนี้บ่ได้ออกครับ เดี๋ยวบ่าวอั๋นขึ้นมายามเบิ่งใหม่ครับ ย่างไปเรื่อยๆ ครับ ข้ามไปเบิ่งหม่องมันเคยออกอีกหม่องใหม่ครับ ไปเบิ่งทางพุ้นแล้ว ถ้ามันบ่มีก็สิอวยกลับลงไปบ้านครับ ไปหารถกลับบ้าน นี่ครับ พ้อเห็ดเนาะมื้อนี้ ยามมันออก ออกได้เป็นกะต่าสองกะต่าพุ้นเด้พี่น้อง แถวเนี้ย ยุงหลายอีหลีพี่น้อง แดดสู้ๆ ยามฝนครับ ยุงหลายหลาย ปล่อยมีควันจักหน่อย พี่น้องได้ยินเสียงบ่ ทำแล้ว ลิงกินบักข้อครับ เสียงลิงกินขึ้นต้นบักข้ออยู่ภูลูก อยู่ข้ามไปนิดหน่อย บ่ได้เห็ดจักอย่างครับพี่น้อง เห็ดบ่พ้อจักดอก นั่งเซามีแฮง ยุงหลาย ป่าหน่อไม้ ค่ำแล้ว บ่าวอั๋นก็สิลงไปนี่ล่ะ ย่างลงไปก็สิโค้งอ้อมตีนภูไปก็ไปหารถครับ เพราะว่าค่ำแล้วมันอันตรายครับ ต้องฟ้าวลงจากภู ยุงหน้าฝน ป่าหน่อไม้ โอ้ หลายอีหลี ยากันยุงก็ทาบ่ เอาบ่อยู่ครับ ฮ้อนเอ้า ผมก็คิดว่ามัน เห็ดโคนน้ำลวดสิลอยออกบ่เด้อว่า คือก่อนบุญข้าวสากนี่ เห็ดปวก เห็ดโคนน้ำลวดนี่ มันสิมักออกครับ มันเอาจั่งซี้นี่ขึ้นมายามเบิ่ง ได้เป็นกระท้อบ่ตัวครับ กระท้อสิเลย แต่ดอกจุ่มๆ ถ้าเฮาบ่ขึ้นมายามเบิ่งกะเฒ่าถิ่มไปซื่อครับ ค่ำแล้วผมก็จะได้ลง ย่างลงไปหารถพุ่นละบัดเนี่ย ไปบ้านแล้ว หามาจนสิค่ำครับ บ่พ้อเห็ดจักดอก แสดงว่ามันบ่ทันได้ออก ย่างลงไปหารถพุ่นแล้วครับบัดนี้ ย่างจนเมื่อยแอเลยอะพี่น้อง บ่สิมาฮอดรถ เดี๋ยวอยู่บ่ไกลหรอกครับ เมื่อยหลาย ต้องฟ้าวลงจากภูตัวครับ เดี๋ยว 4-5 โมงแล้วมัน 4-5 โมงแลงแล้ว เดี๋ยวมันสิอันตรายครับ มารถแล้วครับ มาฮอดรถแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ฮอดรถแล้วบัดนี้ ไปบ้านแล้วบัดนี้ บ่ได้หยังจักอย่างเลยครับ มาฮอดรถแล้วครับ โอ้ เห็ดบ่พ้อจักดอกครับ แสดงว่าบ่ได้ออก จักมันเอาอีหยัง นี่ไปบ้านแล้วบัดนี้ ค่ำแล้วครับ ฮอดรถแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับเด้อ ช่องบ่าวอั๋นวิถีไทบ้านครับ มื้อนี้ซ้ำมาเลาะป่าเล่นซื่อๆ ล่ะ โอ้ย ก็เขาเจ้าว่าเห็ดปวกออกเด้อ ซั่นว่า บ่าวอั๋นก็ฟ้าวแต่งของมา เคยได้ครับ หลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดรับชมรับฟัง สุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ